เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
ดีค่ะ ดิฉันนางนายนาเกษมชลทาน จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการใช้ ผลิตภัณฑ์ ทางเทคโนโลยีสารเสริม ชีวภาพ RD สองห้าห้าหนึ่ง ที่ใช้กับเมลอนนะคะ ซึ่งสำเร็จมาแล้วถึงสองครั้งจากการที่ ไม่เคยได้สัมผัสกับเมลอน และไม่เคยเห็นต้นเมลอนนะคะ ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วค่ะ สำหรับ RD สองห้าห้าหนึ่ง ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้คือ นี่แหละค่ะ ที่เราใช้นะคะ ผสมกับน้ำเปล่า ในอัตราส่วน ที่ไม่มากเลยนะคะ ใช้สำหรับ ฉีดพ่นเมลอน ทางใบ และผสมกับน้ำเปล่า หรือว่า น้ำของ ผสมกับปุ๋ยที่เราใช้ทางบำรุงทางรากนะคะ ทางรากของเมลอน เพื่อช่วย ในการดูดซึม ให้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วยบำรุงทางรากและเราจะใช้ฉีดพ่นทางใบด้วยค่ะ เมลอนเป็นพืช ที่ดูแลยากนะคะ ซึ่งเป็นที่ หวาดกลัวเหลือเกินสำหรับ ท่านที่ได้เคยปลูกมาแล้วและไม่สำเร็จนะคะ แต่คราวนี้ เราไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ เพราะเรามีเพราะเรามี RD สองห้าห้าหนึ่ง เป็นตัวช่วยและควบคุมในการปลูกได้อย่างดีนะคะ โรคต่างๆ เช่น โรคเชื้อรา โรคราแป้ง ราน้ำค้าง รากเน่าโคนเน่า โรคต้นแตก โรคเหี่ยวเขียว ซึ่งเป็นที่น่ากลัวเหลือเกินสำหรับท่านที่ปลูกเมลอน แต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ พบว่า ไม่พบ เชื้อโรคต่างๆที่พูดนี่ไม่มีเลย สำเร็จเลยค่ะ RD สองห้าห้าหนึ่ง ช่วยได้ นะคะ ควบคุมได้ดี สามารถ ปรับปรุงนะคะ ปัจจัยทางด้านอากาศได้อย่างดี และผลผลิตที่ออกมานี่เป็นที่น่าพอใจค่ะ ลูกของเมลอนนี่จะกลม รสชาตินี่หวาน เนื้อแน่น นะคะ ผิวเกลี้ยงลายสวย ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ น่าพึงพอใจมากสำหรับผู้ที่ได้พบเห็น ในโรงเรือนของ ของเราที่ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นี่แหละค่ะ ถ้าท่านผู้ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้ทดลองใช้นะคะ ขอเชิญค่ะ ลองใช้ได้เลย ตัดสินใจเลยนะคะ ซึ่งถ้าท่านใช้แล้วนี่จะไม่ผิดหวังเลยค่ะ เอ่อ เราจะไม่มีสารเคมีใดๆที่จะมาทำลายได้เลยนะคะ เราบริโภคไปแล้ว เราได้รับประทานไปแล้วนี่ เราสบายใจได้เลยนะคะ ไม่มีอันตรายเลย และสำหรับในการที่เราใช้เนี่ย เราไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดผื่นคันหรือแสบตา หรือว่า เอ่อ เกิดอาการช็อกไปเลยเกี่ยวกับการใช้นี่จะไม่มีเลยนะคะ แต่ในด้านกลับกัน คุณภาพของเรานี่จะดีนะคะ ผิวเราจะสวยนะคะ ระบบทางเดินหายใจของเรานี่ก็จะดีขึ้นนะคะ เพราะว่า เอ่อ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง จะช่วยปรับสภาพอากาศนะคะ ช่วยเพิ่มออกซิเจนในอากาศในระหว่างที่เราฉีดพ่นนี่แหละค่ะ ถ้าต้นเมลอนของเราหายใจสะดวกสบายนะคะ เราคนฉีดพ่นเราก็สะดวกนะคะ หายใจได้ดีคล่องแคล่วไม่เจ็บป่วยง่ายนะคะ เพราะทางทางเดินหายใจดีแล้วนี่ปัญหาต่างๆจะไม่มีเลยนะคะ สุขภาพของเราก็จะสดชื่นขึ้นนะคะ เอ่อ เมลอน เมลอนที่ดิฉันปลูกนี่ ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วค่ะ ได้อายุได้ประมาณสิบห้าวันแล้วมั้งคะ เนี่ยที่ที่ปลูกมาเนี่ยค่ะ ครั้งที่สามแล้วค่ะ ซึ่งการฉีดพ่นของดิฉันนี่จะฉีดพ่นทุกเช้าในอัตราส่วน สองซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หกโมงเช้านี่จะฉีดพ่นเลยนะคะ ฉีด เอ่อ ฉีดพ่นที่วัสดุปลูก ฉีดพ่นที่โรงเรือนและลำต้นของเมลอน ทำให้ลำต้นนี่แข็งแรง ไม่ ไม่โอนเอ็นไปมาหรือว่าจะเกิดเป็นโรคเกี่ยวกับใบไหม้อะไรนี่จะไม่พบเลยนะคะ ตลอดเวลาที่การปลูก ตั้งแต่รุ่นอนุบาลเลยค่ะ ตั้งแต่เมลอนอนุบาลและระหว่างการผสมเกสร อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ช่วยได้ จะติดทุกลูก ดอกไม่ร่วง และหลังจากผสมเกสรแล้วออกผลผลิตมาเนี่ยจะสวยมากเลยนะคะ และในระหว่างเก็บเกี่ยวผลผลิต จะไม่มีการที่ว่าจะมีสารพิษใดๆตกค้างได้เลย และจะชะลอความ เอ่อ ความเสื่อมของลำต้นและใบได้ดีมากเลยค่ะ หลังจากเก็บเกี่ยวนี่ใบยังเขียวอยู่เลยนะคะ ซึ่งใครมาพบเห็นเขาก็ถามว่า อู้หู ทำไมใบของเมลอนยังเขียวสวยอยู่เลย อันนี้ก็สามารถบอกได้เลยนะคะว่าเพราะ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นี่แหละค่ะ สามารถชะลอความเสื่อมของลำต้นได้นะคะ สำหรับวันนี้ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ หรืออยากปรึกษา เรื่องการใช้ผลิตภัณฑ์ RD สองห้าห้าหนึ่ง กับเมลอนนะคะ ขอเชิญติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ หก เก้า ห้า สาม ศูนย์ ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันก็ จะพูดคุยเกี่ยวกับการใช้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา